สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาดูกันนะคะว่าวันนี้มีผักอะไรนะคะ วันนี้กาดสาวบ้านยางนะจ๊ะ กาดสาวบ้านยางจ้า กาดสาวบ้านยางจ้า อันนี้คือยอด นี่คือยอดถั่วหวานนะจ๊ะ กินสดก็ได้ ลวกกินก็ดี ต้มกินก็อร่อยมากนะคะ ต้มจืดใส่เต้าหู้ หมูสับอร่อยมากนะคะ กาดสาวบ้านยางนะคะ วันนี้นะจ๊ะ แล้วก็จะมีขิงนะจ๊ะ ก็มีขิงนะคะ ขิงจ้านะคะ วันนี้ไปเจอกันได้ ที่กาดสาวบ้านยางนะคะ จะมีขิงและมีผักต่างๆ นานาเหมือนเดิมนะจ๊ะ ที่กาดสาวบ้านยางไปเจอกันได้นะจ๊ะ เดี๋ยวไปพาไปดูว่ามีอะไรอีกนะคะ ซึ่งอีฉันก็ได้ทำขิงของคุณแม่หล่นแล้วก็หักไปแล้วเรียบร้อยนะคะ หนึ่งอันนะคะ <laughs> แล้วก็มีผักโขม ผักชีดอยนะคะ แล้วก็จะมีผักขมดอยจ้า ผักนานาชนิด แต่ละอย่างก็คือทานแล้วแข็งแรงแข็งแรงนะคะ และนี่แล้วก็มีถั่วบับบอยนะคะ มีถั่วบับบอยด้วยนะคะ ถั่วบับบอยคืออะไร ถั่วบับบอยคือนี่ค่ะ เม็ดจะใหญ่ๆ นะคะ เม็ดข้างในเป็นเม็ดเป้งๆ ใหญ่ๆ นะคะ ทอดก็อร่อยมาก ต้มก็อร่อยมากนะคะ นี่ค่ะ ถั่วบับบอยนะคะ พริกขิงข่าตะไคร้มีนะคะ แล้วก็ผักปลอดสารต่างๆ เหมือนเดิมจ้า ที่กาดสาวบ้านยางวันนี้ค่ะ นี่ค่ะ คุณแม่กับคุณลูกชายนะจ๊ะ ไปอุดหนุนกันได้นะคะ